ต้นทุนแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้รับเนี่ยผมประเมินคร่าวๆเนาะ คือเราปลูกต้นไม้ตามปกติอยู่แล้วนะฮะเราไม่ได้ปลูกเพื่อคาร์บอนเนาะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นก็คือค่าใช้จ่ายในการสำรวจจัดทำเล่มรายงาน แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการรับรองในแต่ละครั้งพวกนี้ครับเปรียบเทียบกับค่าตอบแทนเนี่ยผมพูดถึง area ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน ไร่นะฮะพื้นที่เนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะค่า ไอ อาร์ อาร์ คิดที่ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะฮะต่อตัน ตอนนี้มันเปิดมาแล้วไงฮะตลาดก็รองรับแล้ว ตอนนี้เอาอย่างล่าสุดของอปเนี่ยประกาศครั้งล่าสุดมีเจ็ดบริษัทนะฮะ เข้ามาประมูลแข่งกันผมใช้ระบบประมูลนะฮะแต่ว่าการประมูลก็อย่างว่าแหละครับมันก็คือปริมาณมันเยอะนึกนึกว่าครับถ้าปริมาณมันเยอะเนี่ยมูลค่า ผมผมเคยเห็นราคาราคาของคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้นะฮะมีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท และโอกาสในอนาคตปัจจุบันเนี่ยข้อมูลของทาง อี ยู นะฮะเขาออกมาตรการนะสินค้าที่เข้าประเทศเขานะฮะ เขาเรียกมาตรการ ซี แบม สินค้าที่เข้าประเทศเขาเนี่ยจะต้องเป็น Carbon Neutrality จะต้องมีการประกาศแล้วก็รับรองว่ามีการปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ย ปลดปล่อยแล้วก็ดูดซับเนี่ยต้องเป็นกลางนะฮะต้องเป็นศูนย์ต้องประกาศตัวเองว่าโอเคสมมุติเป็นสินค้าอุตสาหกรรมใช่ไหมครับคุณมีแต่ตัวเลขการปลดปล่อยตรงนั้นแหละตัวเลขการปลดปล่อยปลดปล่อยมันก็ต้องไปเอาใบรับรองในเรื่องของการซื้อกลับเข้ามาเพื่อปิดอ่าชดเชยตัวนี้แล้วทางยุโรปเขาใช้วิธีการเขาเรียกว่าตั้งกำแพงภาษีคาร์บอนเครดิตนี่แหละ ถ้าถ้าอยู่มามีคาร์บอนเครดิตสมมุติว่าหนึ่งตันเนี่ยก็คุณต้องจ่ายภาษี หนึ่งพัน บาทประมาณนี้ประมาณนี้ทีนี้ก็เลยอยู่ที่ว่าเอ้ยเราจะมี asset เนาะเรื่องทรัพย์สินในเรื่องของต้นไม้เนี่ยมากน้อยแค่ไหน เข้าสู่กระบวนการ ให้เป็น บัญชีคาร์บอนเครดิตให้ได้แค่นั้นเอง